สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถเจ้าตลาดรถกระบะ นาไส้ให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้ชมกันครับได้เป็นทางเลือกครับผมพิจารณาว่าเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเอาไปใส่ในชีวิตประจำวันเพิ่นว่าใส่แล้วรวยวันเถาะ <laughs> เอาเมื่อนี้ครับนี่มาชี้เป้าให้เบิ่งกันมาแล้วตามเบิ่งเลยครับ นี่กับรถวีโก้ ตัวนี้โฉมหน้าแชมป์นะครับปี 2014ครับทะเบียนยอยักษ์คอควาย7862 <laughs> ตัวนี้น่าใส่อีกขั้นหนึ่งครับนี่มาฝากมาตอนเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆเอาเบิ่งภายนอกกันสักก่อนเดี๋ยวพาชมเบิ่งภายในคันนี้สตาร์ทให้เบิ่งพร้อมครับติดให้เบิ่งน้ำนะตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับนะตัวนี้หน้าเต็มๆล้อๆเหลาๆไฟตาใสๆแจ้งๆให้เบิ่งกันเลยนี่เอาว่าแล้วครับนี่ให้เบิ่งจากซุ้มล้อทั้งหน้าไปเลยครับ สี ฟังเสียงเดิมๆครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้เอาซุ้มล้อแห้งๆให้เบิ่งกันซะก่อนสวยๆใสๆกันเลยครับนี่สำหรับรถกระบะโตโยต้าวีโก้ตัว 2014 ปีนะครับปี 2014 ภาษีเงาๆเอกสารพร้อมโอนนะครับราคากับพิเศษพร้อมตัวนี้เป็นตัวธรรมดาครับว่าเป็นตัวยกสูงแต่ว่าใส่ล้อแม็กซี่ง่ายครับนี่หน้าเบิ้งหน้าชมอันนี้หลังคาสวยครับว่ามีตำหนิเลยแม้กระทั่งทั้งคางครับ ทั้งคางนี่ยังสวยครับยังใส บ่มีรอยขีดรอยควนเดี๋ยวให้ชมเบิ้งครับนี่ตัวนี้รุ่นนี้นี่เป็นแคปเปิดได้นะครับให้เบิ้งทั้งใต้สะก่อนชมเบิ้งขัดทรงขัดซี่เพิ่นครับนี่ โอ้ แห่งกินเขียนอยู่นี่เอาสวยๆเลยครับคัดซี่สวยวันทอ <laughs> เอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งรอบขั้นแล้วจังสิพาเบิ้งภายในเนาะครับเนาะ ตัวนี้ครับเหนียวรอบข้างเพิ่นสีสันสวยๆบางๆนะครับบางๆถ้าอยากมาพิสูจน์เองนี่ครับเรียนเชิญกันเลยครับนี่อยู่ถนนมิตรภาพแถวบ้านน้องเบนนี่ละครับนี่ถ้าเขาเดินว่า ครูศักดิ์รถบ้านเพิ่นว่าเอามีเบอร์โทรให้พร้อมมาบ่ถึกเดี๋ยวมีเบอร์โทรขึ้นโชว์หน้าจอนะครับเพื่อนเพื่อน FC ติดต่อกับเจ้าของรถเพิ่นมาเลยครับนี่ เอาทางท้ายครับสวยๆล่อๆครับนี่ไฟท้ายใสๆเงาๆโอ้ตัวนี้ครับนี่น่าใส่อีกขั้นหนึ่งนี่เอาเบิ่งทางใต้ซะก่อนวันทอดนี่ ให้เบิ่งเลยครับตัวนี้อาจจะบ่เห็นล้ออะไรนะครับแต่ว่าช่วงล่างนี่เห็นชัดเจนเลย ใสงามครับนี่แห้งๆกันเลยครับบ่มีหม่องเปียกกันเถอะ เอาเปิดฝาท้ายให้เบิ่งครับบัดนี้ ครับปึ๊บ ตัวนี้เจ้าจะมีพื้นกระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับเอาไปใส่งานยาวๆวันเถอะ นี่ด้านท้ายครับนี่เม็ดอาร์คนี่มีให้เห็นคือเก่าครับเม็ดอาร์ค2 เมตรบอกเลยว่าท้ายนี่บ่เคยถือกส้นมาวันเถอะ เอาบ่มีสนอกสนิมพร้อมนะครับให้เพื่อนๆชมเบิ่งกันวันต่อครับนี่เอาเบิ่งใกล้ๆครับพิจารณาไปนำกันเป็นทางเลือกนะครับเพื่อสนใจอยากได้ติดบ้านติดเฮือนเที่ยวอยากเอาไปติดประจำครัวเรือนไปขนเงินขนทองเข้าบ้านหรือว่าไปใส่ในชีวิตประจำวันอันนี้ก็มาพิจารณากันเอาครับนั่นประตูท้ายเพิ่นก็ปิดกรึบกรึบดิน่าใส่นะครับเอาว่าแล้วก็ต่อกันเลยด้านขวามือผู้ขับนะครับนี่ทั้งไทยเพิ่นนี่ครับนี่กระบะไทยแทบบ่มีรอยขีดรอยควนครับรถนี่บ่ได้เฮ็ดสีใหม่นะครับ ฟังเสียงเลยครับ นะฟังเสียงนี่เสียงใสครับเสียงหน้าใสกันเลยดอกยางก็ลึกๆครับใส่ได้อีกยาวจักน้อย สร้างส่วงลงส่วงล่างคัดส่งคัดซี่เพิ่นกะใสครับ ตัวนี้น่าใส่อีกตัวหนึ่งเลย นี่ สำหรับเพื่อนๆเนาะเป็นทางเลือกเนาะครับ FC พี่ๆน้องๆรถวีโก้เพิ่นเดินว่ารุ่นแคปเปิดได้โตโยต้าไฮลักแชมป์เพิ่นว่าได้รุ่นแชมป์บ่แม่นแชมป์รุ่นใหม่เด้ครับอันนี้วีโก้แชมป์นะครับ <laughs> ตัวนี้ครับนี่กระจกนี่ขึ้นลงด้วยไฟฟ้าโอ้โหนี่ครับนี่เอาเปิดให้เบิ่งก่อนเบิ่งตะคงตะเข็บเบิ่งครับนี่เม็ดองเม็ดอาครับนี่โอ้ งามครับเหลือคือเดิมยังคือเก่าครับเป็นรถที่ผ่านการคัดเกรดมาโดยเฉพาะเลยครับนี่ อันนี้ประตูแคบเปิดได้ครับนี่โอ้ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเพราะว่าเป็นรถปี 2014 แล้วครับทั้งในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายเพิ่นว่าโอ้แม่นอีหลีเด้ เบิ่งหลังคงหลังคาครับผ้าบงผ้าใบเพิ่นบ้าน เอามีความแบบสะอาดนิดๆเนาะวันทอนาใส่อยู่วันทอครับโดยรวมแล้ว ตัวนี้ครับนี่เบาะบากระเปตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดานะครับเอาเดี๋ยวสิมาติดเครื่องให้สู้พี่ๆน้องๆสู้เพื่อนๆเบิ่งไปนำนะครับนี่เอาเปิดให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งไปพร้อม ปิดก่อนวันเถอะ แค่เปิดได้ ปิด โอ้กรึบกรึบครับกรึบกรึบเลยวันเถอะ ฮะ พาชมห้องเครื่องกันสักก่อนครับนี่สำหรับทางฝั่งผู้ขับนะครับ พวงมาลัย power เพิ่นว่า เกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดานะครับ อึบ นี่ เจิบนี่ บาดนี้เอาห้องเครื่องนี่โอ้ สุดยอดความเดิมครับนี่เบิ้งฝากระโปรงครับตัวนี้เอา ตัวนี้ครับนี่ความเดิมเพิ่นจังใดเฮาก็เบิ่งชมกันเอาล่ะเนาะครับข้านหน้าเดิมๆครับตัวนี้ ให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันครับความโล่งครับทั้งหน้าเพิ่น เอาให้เบิ่งใกล้ๆชมกันไปนำกัน สำหรับด้านหน้าเนาะ ตัวนี้ขั้นเดิมๆครับสติกเกอร์เอากับเบิ่งกันเอาครับนี่แผ่นเพจ โตโยต้ามอเตอร์เพิ่นว่า กล้อง ABS กล้อง ECU เอาชมกันเบิ่งครับเบิ่งกันไปนำกันนี่ละครับนี่สำหรับตัวนี้เกียร์ Toyota Vigo Champ เนาะ D4D เครื่องสุดอึดประหยัด มันเถาะ เอาสตาร์ทให้เบิ่งภายในบัดนี้ครับ ว่ารถนี่แล่นได้จักกิโล <laughs> นี่ อึบ <laughs> แช่เดียวครับแช่เดียว รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 120,566 กิโลนะครับ ไม่น้อยๆเพื่อนๆครับแอร์มีบัดนี้แอร์เย็น เย็นบ่เปิดเบิ่งดูป้าดตัวแอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่าซั่นเด้ นี่เอาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ คุณกระจกขึ้นลงโดยไฟฟ้า นั่นเห็นบ่ ครับแคบเปิดได้ครับ เย็นครับเกียร์กระปุก เกียร์ก็เข้างานใส่งานง่ายๆครับ ลองเทสเบิ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ถอยโอ้ได้ครับได้ครบครับเกียร์ห้าเอานั่นโอ้โห ครบครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งข้างล่างครับบัดนี้พาไปเบิ้งหน้าห้องเครื่องเครื่องยนต์ทำงาน เบิ้งกันใกล้ๆครับ นี่ โอ้เสียงนิ่งนะครับเครื่องนิ่งๆเลย นี่คือรถทำงานนะครับนี่เอาเบิ้งตัวนี้ครับ นี่บ่มีควันนะครับโอ้ เครื่องดีครับนี่เครื่องดี ครับเครื่องแน่นปิ๊กเลย เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับรถกระบะโตโยต้าวีโก้คันนี้ นี่ครับนี่เครื่องบ่มีสั่นครับเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งใช้งานมาเพียงแค่100,000 กิโลเท่านั้นครับ ดังนั้นใส่ได้อีกยาวๆเลยวันเถาะสำหรับเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆสนใจอยากเอาไปติดบ้านติดเฮือนเอาไปใส่ประจำบ้านประจำเฮือนหรือว่าไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเอาว่าแล้วก็เป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกเนาะครับเนาะ นี่เอาปิดไว้ซะก่อนครับปิดไว้ซะก่อน <laughs> ตัวนี้เป็นตัวปี 2014 เป็นวีโก้แชมป์นะครับ แคปเปิดได้ ราคาเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 265,000 บาท ย้ำอีกที่ครับราคา 265,000 บาท เอาผู้เครดิตดีอยากจังใดก็โทรถามสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะครับเอาว่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจจะได้หารถสวยๆสภาพสวยๆราคาพิเศษมาฝากเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆขอบคุณครับ